หนูเป็นภรรยาของนายอองกิมวา สัญชาติมาเลเซียอายุ 41 ปี ซึ่งถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้ข้อหาสมคบคิดร่วมกันกระทำความผิดเรื่องยาเสพติด หนูเชื่อในแรงโซเชียล หนูเชื่อในแรงสื่อ ที่สามารถสื่อถึงศาล ที่เคารพ ให้เอ็นดูหนู เอ็นดูสามีหนู เอ็นดูครอบครัวหนู และหนูก็ยังเชื่อในขบวนการยุติธรรม ที่เขา จะคืนให้กับครอบครัวหนู ตอนนี้ที่หนูออกมาพูดหนูแค่รู้สึกว่า แฟนหนูน่าสงสาร ถ้าเขาผิดก็ว่าไปตามผิด แต่หนูเชื่อมั่นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้จริงๆ ส่วนเรื่องหลักฐานหนูขอไป ชี้แจงที่ศาลก็คือให้เป็นหน้าที่ของทนาย หนูเชื่อว่าประชาชนรู้ว่าอะไรเป็นยังไง หนูยังเชื่อในแรงโซเชียล ว่าเขาจะเห็นใจหนู และหนูขอให้ศาลที่เคารพช่วยดูแลคดีแฟนหนูด้วย ช่วยเอ็นดู ช่วยสงสาร ช่วยให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวหนูด้วยค่ะ และหนูก็อยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง ว่า พอต่อไปอ่ะ ถ้าเขาทำกับแฟนหนูได้ เขาก็จะไปทำกับคนอื่นได้ แล้วต่อไปจะมีต่างชาติที่ไหน เขาจะกล้าเข้ามาลงทุนที่ไทยที่บ้านเมืองเรา ขอความเป็นธรรม ขอสื่อมวลชน ขอศาลที่เคารพ เห็นใจหนู เห็นใจครอบครัวหนูด้วย เห็นใจแฟนหนูด้วย เขาเป็นต่างชาติ เขามาทำมาหากินในบ้านเมืองเรา หนูเป็นคนไทย สัญชาติไทย หนูเกิดเมืองไทย ทุกวันนี้หนูรู้สึกละอายใจมาก ที่ประเทศเรา ทำกับเขาแบบนี้ หนูไม่สามารถพูดได้ว่าแฟนหนูโดนกลั่นแกล้ง แต่เนี่ยมันออกมาจากความรู้สึกหนูจริงๆ ที่หนูคิดว่าเขาน่าสงสารมากๆ ถ้าเขาผิดจริง ก็เอาหลักฐานแบบ มาจับเขาอะค่ะ ที่เขาทำผิดจริงๆอะ คือ หนูเชื่อมั่นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะ ถ้าวันนี้แฟนหนูผิด หนูคงไม่กล้าออกมาพูด หรือมาขอความเป็นธรรม